ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจอย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูจอยอีกเช่นเคย สำหรับสัปดาห์นี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยดินหินทรายค่ะ แต่ก่อนที่เด็กจะได้ไปเรียนรู้นั้น คุณครูจอยมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ มาให้เด็กๆได้สนุกสนานกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใส ปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
เด็กๆ คะ สาระที่ควรรู้ในหน่วยดินหินทรายประกอบไปด้วย หนึ่ง ลักษณะของดินหินทราย สอง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินหินทราย สาม ประโยชน์ของดินหินทราย และ สี่ สิ่งที่ทำมาจากดินหินทรายค่ะ ลักษณะของดิน ดินมีสีดำหรือสีน้ำตาล มีเนื้อละเอียด ในดินมีแร่ธาตุอาหารที่เหมาะแก่การเพาะปลูกพืช ลักษณะของหิน หินมีสีเทา สีขาว มีลักษณะเป็นก้อน แข็ง มีสีมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะของทราย มีสีน้ำตาล เป็นเม็ดละเอียด แต่หยาบกว่าดิน มีสีน้ำตาลอ่อน สีเนื้อหรือสีขาว และไม่อุ้มน้ำ นิยมนำมาสร้างบ้าน สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดิน เด็กๆรู้ไหมคะว่า ใต้ดินพื้นดินของเรามีสัตว์อาศัยอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่น มด แมลงต่างๆ เด็กๆดูจากภาพพอจะรู้จักสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินไหมคะ มด ด้วง ไส้เดือน ตุ่น แมลงเต่าทอง และที่อันตรายมากๆก็คือ งูค่ะ ประโยชน์ของดิน หิน ทราย ดินหินทรายใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนที่อาศัย ทำถนนโรงเรียนวัดทั่วไทย ทำของใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีเอย เรามาเริ่มกันที่ประโยชน์ของดินค่ะ หนึ่ง ใช้ในการทำการเกษตรและปลูกพืช สอง เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต สาม ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผา และ สี่ ใช้สร้างบ้านดินค่ะ ประโยชน์ของหิน หนึ่ง ใช้ในการก่อสร้าง เช่น อาคาร บ้านเรือน เขื่อน ถนน กำแพง สอง ใช้แกะสลักรูปปั้น สาม ใช้ทำสิ่งของเครื่องใช้ สี่ ใช้ในการตกแต่ง ห้า ใช้ทำเครื่องประดับ เช่น สร้อย กำไล ประโยชน์ของทราย หนึ่ง ใช้ในการก่อสร้าง เช่น บ้าน ถนน สอง ใช้ในการทำแก้ว ขวดแก้ว และ สาม เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งของเครื่องใช้ที่ทำมาจากดินหินทรายมีอยู่มากมายเลยค่ะ เช่น เครื่องปั้น โอ่ง โต๊ะหินอ่อน และเตาเผาค่ะ และช่วงที่เด็กๆรอคอยก็มาถึงค่ะ ช่วงเกมการศึกษา ให้เด็กๆดูภาพสิ่งของหรือกิจกรรม แล้วให้บอกว่าสิ่งของหรือกิจกรรมนั้นเกี่ยวข้องกับหิน ดิน หรือทราย มาเริ่มกันที่ภาพแรกค่ะ ผู้ชายคนนี้กำลังทำกิจกรรมอะไรคะ แล้วกิจกรรมนั้นเกี่ยวข้องกับดิน หิน หรือทราย ถ้าเด็กๆคิดคำตอบได้แล้ว ชี้ไปที่ภาพเลยค่ะ ภาพที่สองค่ะ เกี่ยวข้องกับ ดิน หิน หรือทรายคะ ถ้าคิดคำตอบได้แล้ว ชี้ที่ภาพเลยค่ะ ภาพดินนั่นเอง เพราะการปลูกต้นไม้ เราต้องใช้ดินค่ะ ภาพที่สาม เด็กๆคิดว่ากิจกรรมในรูปเกี่ยวข้องกับ ดิน หิน หรือทรายคะ คิดคำตอบได้แล้ว ชี้ที่ภาพเลยนะคะ และกิจกรรมในรูปก็คือการทำเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้ดินเป็นส่วนประกอบค่ะ และภาพสุดท้ายคือภาพทะเล เด็กๆว่าเกี่ยวข้องกับดิน หิน หรือทรายคะ เมื่อได้คำตอบแล้วให้เด็กๆชี้ไปที่ภาพเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือทราย การบ้านของเด็กๆนะคะ หนึ่ง เต้นประกอบเพลงโอ้ทะเลแสนงาม สอง วาดภาพสิ่งของที่ทำจากดิน หิน ทราย และระบายสีให้สวยงามค่ะ สาม ให้เด็กๆพาชมสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้าน และบอกด้วยว่าสิ่งของนั้นทำจากอะไร โดยให้เด็กๆอัดคลิปส่งมาในกลุ่มไลน์ห้องเรานะคะ เด็กๆ คะ สำหรับหน่วยดินหินทรายก็จบลงแล้ว พบกับคุณครูจอยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย